ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากได้อยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็คืออยากได้ผลปีศาจถาวรนะครับเนาะและอยากได้ในส่วนของผลมังกรถาวรอยากได้กิจกรรมประมาณนี้นะครับในช่องของพี่นะครับพี่ก็บอกมาตลอดเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่แจกให้แล้วนะครับในคลิปแล้วนี้นะครับและคลิปนี้ก็จะมีการแจกอีกนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของผลปีศาจถาวรในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้ผลปีศาจมังกรนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอพูดต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ถ้ามีคนดู 19,000 คนดูรับไปเลยในส่วนของผลมังกรถาวรพี่จะแจกในวันเสาร์นะครับทุกคนไม่งั้นก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์หนึ่งวันแน่นอนนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 19,000 คนดูนะครับเนาะเอาเป็นว่าวันอาทิตย์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกชัดเจนเลยแล้วกันนะครับพี่จะแจกในวันอาทิตย์นะครับถ้าคลิปนี้ถึง 19,000 ก่อนวันอาทิตย์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและวันนี้พี่จะมาอัปเดตโค้ด 2025 มีโค้ดตัวใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดไปฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะโค้ด restack นะครับหรือว่าโค้ดต่างๆ มากมายที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะย้ำนะครับว่ามีทุกโค้ดเลยนะครับโค้ดเงินก็มีนะครับถ้าคนไหนที่ไม่อยากพลาดนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าโค้ดแต่ละโค้ดที่ใช้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดที่ใช้ได้จริงๆนะครับไม่เชื่อทุกคนสามารถสร้างรหัสใหม่เพื่อไปพิสูจน์โค้ดได้เลยนะครับโค้ดแรกก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็นโค้ด restack นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดแรกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นโค้ด restack นะครับเนาะที่สามารถใช้ได้จริงนะครับแล้วก็โค้ดต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็ใส่ไปไล่เดินนะครับเนาะเราจะได้ 19 นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราได้ 19 นาทีแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเนาะเราก็ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะทุกคนก็จะได้ไปนะครับเป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดคูณ XP เหมือนกันนะครับตอนนี้เราได้มา 1 ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะได้มา 1 ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะได้นะครับเนาะในส่วนของอีก 1 ชั่วโมงนะครับเนาะก็เป็น 1 ชั่วโมงกับ 29 นาทีแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะทุกคนใส่ไปได้เราก็ได้มาอีก 20 นาทีนะครับเนาะในส่วนของโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดมีเยอะมากๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโค้ดนะครับเนาะมีกันเกลื่อนเลยนะครับและเยอะมากๆด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าใส่ตามพี่นะครับเนาะทุกคนนะครับก็คือจะได้ไปฟาร์มแบบยาวๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดที่พี่ให้ใช้ให้ใส่นะครับเนาะทุกคนจะได้ใช้แน่นอนนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนนะครับเนาะได้ใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเล่นเกม Roblox หรือว่าเล่นเกม Blox Fruits นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดดีๆอยากได้โค้ดโหดๆนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะก็มีมาให้ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ารวบรวมโค้ดทั้งหมด 2025 นะครับเนาะมาให้ทุกคนนะครับและมาอัปเดตโค้ดให้ดูด้วยนะครับว่าโค้ดไหนหมดอายุไปบ้างและโค้ดไหนยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนก็เป็นตามนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่หมดอายุนะครับโค้ดนี้เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุด 2025 นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคน ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับก็เลยรวบรวมคลิปทั้งหมดนะครับเนาะที่มีนะครับเนาะไม่ใช่รวบรวมคลิปทั้งหมดนะครับก็คือรวบรวมโค้ดทั้งหมดที่มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เราได้มา4ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะก็ได้มาเยอะมากๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าได้มาเยอะมากๆนะครับเนาะ5ชั่วโมงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีให้เห็นแน่นอนนะครับเนาะและฟาร์มกันไม่ไหวแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโค้ดนี้นะครับเนาะก็จัดเต็มอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาอีก 20 นาทีนะครับเนาะตอนนี้เราได้มา4ชั่วโมงกับ47นาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับโค้ดตัวนี้ก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้เราได้มา5ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดกันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใช้ได้อีกนะครับเนาะได้มา5ชั่วโมงกับ 7 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดๆทั้งนั้นนะครับเนาะใส่ได้จริงใช้ได้จริงแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะแต่ละอันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าใส่ได้กันทุกโค้ดแน่นอนนะครับเนาะโค้ด restock ตอนนี้ก็ได้มา2โค้ดแล้วนะครับเนาะแต่ก็ยังไม่หมดนะครับเนาะโค้ดนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ด restock นะครับเนาะตอนนี้เราได้โค้ด restock มา3โค้ดแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนแต่ละโค้ดแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดๆทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดเงินก็มีนะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแค่2เบลีเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่รู้จะให้มาทำไมนะครับเนาะแค่2เบลีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเป็นโค้ดเงินเหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ด1เบลีนะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่า GM ให้มาทำไมนะครับเนาะหรือว่าแอดมินให้มาทำไมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจมังกรนะครับเนาะเตรียมตัวได้เลยนะครับวันอาทิตย์ถ้าคลิปนี้ถึงนะครับคนดูเยอะนะครับพี่มาแจกแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับถ้าคนไหนอยากเป็นสปอนเซอร์หลักหรือว่าอยากนะครับเนาะก็คือสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับและคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็คือถ้าอยากสนับสนุนอย่างที่พี่บอกนะครับไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย